รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับเรากลับมาเจอเจอกันนะครับในช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหน้าจอช่อง T Sport Channel การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ส่งเสริมให้ประชาชนครับเล่นกีฬาทุกหมวดหมู่นะครับเพื่อสุขภาพและความเป็นเลิศรวมไปถึงอาชีพด้วยนะครับเรื่องราวข่าวสารนะครับ วงการฟุตบอลรากหญ้านะครับหรือว่าจะเป็นกีฬาอื่นๆนะครับเป็นการท่องเที่ยวเป็นวัฒนธรรมนะครับนำเสนอกันตรงนี้เลยนะครับกับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนและทีมงานลูกหนังติดล้อสปอร์ตทีวีนะครับหรือว่าจะดูบรรยากาศดูคลิปย้อนหลังสนามต่างๆนะครับก็ไปที่หน้าแฟนเพจของเรานะครับนั่นก็คือลูกหนังติดล้อนะครับซึ่งมีโลโก้เป็นสีดำๆนะครับก็จะมีบรรยากาศต่างๆนะครับสนามลักษณะตำบลอำเภอจังหวัดนะครับหรือว่าจะเป็นบิ๊กบิ๊กนะครับสนามระดับ นานาชาติเราก็เคยไปสัมภาษณ์และเก็บมาฝากแฟนๆนะครับนั้นก็ไปติดตามดูงานเก่าๆได้นะครับสำหรับแฟนๆที่พลาดโอกาสชมนะครับเอาละครับอยู่กันตรงนี้นะครับกับทีมงานของเรานะครับก็ต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับในส่วนของช่อง T Sport Channel นะครับซึ่งก็เป็นช่องกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับส่งเสริมให้พวกเราได้มีกิจกรรมได้มีการทำงานนะครับ ในช่วงเบรกแรกนะครับเราจะไปนั่งพูดคุยกับโค้ชที่เป็นตำนานของฟุตบอลระดับเยาวชนนะครับนั่นก็คือโค้ชติ๊กสมชาติยิ้มสิรินะครับก่อนหน้านั้นถ้าย้อนกลับไปประมาณสักสิบปีนะครับโค้ชคนนี้โด่งดังจากการทำทีมฟุตบอลระดับเยาวชนนะครับก็ณตอนนี้เป็นอย่างไรก็ทราบข่าวนะครับว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับสโมสร ไทยสปิริตนะครับซึ่งก็แน่นอนครับการฝึกเด็กๆนะครับเพื่อที่จะก้าวขึ้นเป็นนักเตะอาชีพนะครับอ่ะไปคุยกับโค้ชติ๊กกันครับ
พอหมดจากทีมชาตินี้อยู่เชียงใหม่สามปี ขณะนั้นผมยังทำงานท่าเรือนะ แต่ขอตัวผู้ว่าขอตัวไป
คือยังรับเงินเดือนท่าเรืออยู่
ท่าเรืออย่าเป็นพนักงานท่าเรือยังทำงานขอตัวไปมันได้ประสบการณ์เยอะ สี่ภาคประเทศไทยสี่สิบจังหวัดนี่ผมไปมาหมด ไปอยู่มาไป
ไปเยือนมาหมดไปนอนไปกิน
ไป ไปกินไปสร้างไปให้เขาครั้งสุดท้ายเนี่ย ครั้งสุดท้ายตอนอายุอ่าเจ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเนี่ย ตอนนี้ผมเจ็ดสิบห้า ผมไปอยู่ร้อยเอ็ดสามปี ผมไปสร้างทีมให้เขา เหนือทางเหนือก็เชียงใหม่เพราะว่าผมผมมองภาพรวมนะฮะ มันมีอยู่สามข้อ ที่เราจะต้องแก้ไข ข้อที่หนึ่งเรื่องของการจัดการ ทุกอย่างการจัดการเรื่องกระบวนการทั้งหมดอะไรทุกอย่างต้องต้องมี สอง ฝ่ายบริหาร ต้องมีวินัย สาม ไม่เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง ผมบอกให้ฟัง เมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานผมทำให้ทีมชาติสมาคมเนี่ยสมาคมไม่มีตังค์บี้เลี้ยงจะออกเนี่ยยังไม่ยังไม่ ยังไม่มีเลยยังไม่ออกอ่ะ ผมต้องเอาสร้อยอ่ะสร้อยผมอ่ะไปจำนำอ่ะ ให้วรวิทย์จะไปจำนำที่เจริญผลอ่ะเอามาแจกให้เด็กๆเพราะว่าผมซ้อมจันทร์อังคารพุธพฤหัสถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมวันศุกร์เย็นซ้อมเสร็จปล่อยเด็กกลับบ้านพักผ่อนเสาร์อาทิตย์พักผ่อนวันจันทร์มาซ้อมต่อบี้เลี้ยงบี้เลี้ยงเด็กวันละร้อยเมื่อก่อนนี้วันละร้อยนี่สมัยนี้ทำฟุตบอลง่ายผมบอกให้ง่ายแต่ความกดดันสูง สมัยก่อนเนี่ยโคตรยากเลย กว่าจะรวมตัวกว่าจะอะไรฝึกซ้อม แต่ความกดดันไม่มี มันมันผมว่ายาวผมไปเวลาผมความสามารถตอนนี้ ถ้าให้ผมทำฟุตบอลทำอะไรตอนนี้แม้กระทั่งพวกพวกลีกทั้งหลายผมก็คิดว่าผมขอหยุด
อาจารย์ไม่ทำ
ผมไม่ทำผมกลับมาสร้างเด็กๆตรงนี้ดี
อ่า
สร้างปูพื้นฐานพื้นฐานให้เด็กๆขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ที่ที่ไม่ทำไม่ใช่ไม่กล้า เพราะผมผ่านภูเขาสูงๆมาเยอะแล้วลงเหวลึกๆมาเยอะแล้วเรารู้แล้ว แล้วตอนนี้มันไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่เวลาของเราละเป็นเวลาของคนรุ่นใหม่ละที่ให้เขาทำแต่เราอาจจะให้คำปรึกษาได้แนวทางเนี่ยติเพื่อก่อไม่ใช่ติเพื่อทำลาย แต่นี้โค้ชรุ่นใหม่ก็ต้องฟังบ้าง ไม่ใช่เห็นไม่เห็นหัวคนรุ่นเก่าเลย เอ้ยมันไม่ใช่ license บางคนเดี๋ยวนี้กู license เอโปกูหมออย่างนั้นเงี้ยไอเวนบางทีบอกโอ้ยมึง
นั่นคือโค้ชรุ่นใหม่
โค้ชรุ่นใหม่
อ่า ที่เขามีมีกระดาษมี paper
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ของ
แต่ผมบอกให้ฟังเลยนะ คุณจะจบ pro license อะไรก็ตาม แต่คุณไม่มีประสบการณ์มันไปไม่ได้ ก็เหมือนเรากินอ่ะเรากินกินข้าวกินข้าวกินอาหาร ใช่ไหม แต่ตะเกียบเอาตะเกียบตะเกียบนี่กินกินข้างเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ได้ก็จิ้มแล้วก็ดูดจิ้มแล้วดูดยากไหม อ่าเอาถ้าสองข้างได้ไหมบางคนบอกได้ แต่ผมบอกว่าเฮ้ยมันยากนะถ้าคุณถ้าคุณกินตะเกียบเป็นมันก็โอเคแต่ถ้าคุณกินไม่เป็นอ่ะ ก็นี่ก็เหมือนกับคุณคุณมี pro license แล้ว แต่คุณปฏิบัติยังปฏิบัติไม่ได้ถ้าคุณจะทำไง แล้วสมัยก่อนจากก่อนที่จะมาขึ้นเป็นโค้ชทีมชาติ อย่างอาจารย์อาหารอาจารย์ชันวิทย์พวกนี้เขาคุมเยาวชนมาก่อน เขาทำถ้วยถ้วยพระราชทานงอจำได้ไหมเยาวชนพวกนู้นเยาวชนพวกนี้อะไรเงี้ยเขามีประสบการณ์เขาลองผิดลองถูกมามาเยอะ
นั่นก็เป็นโค้ชติ๊กนะครับหรือว่าสมชาติยิ้มสิรินะครับตำนานในการเป็นผู้สอนระดับเยาวชนนะครับโด่งดังมากเลยนะครับในยุคก่อนๆนะครับใครที่จะขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ก็ต้องผ่านโค้ชติ๊กสมชาติยิ้มสิรินะครับเราสัมภาษณ์กันที่ สนามของสโมสรไทยสปิริตนะครับเดี๋ยวในเบรกสองนะครับเราจะกลับมานะครับเรื่องราวของเด็กที่นี่ยังไม่จบนะครับเพราะว่าเติบโตกันมากมายหลายคนนะครับและฝีเท้าดีๆถึงขนาดนะครับตอนนี้ขึ้นไปเล่นฟุตบอลอาชีพกันแล้วนะครับในเบรกสองกลับมาครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน